อยู่สีอะไร
ม่วงค่ะ
สีม่วงอะไร
ม่วงกายาตเยอร์ค่ะ
โอ้ เอาการร้องเพลงนี้น้องจะเต้น
โอทะเลแสนงาม
โอ๊ย
ดี
ดีดี
หนูไม่ชอบมัน
ไม่เอาเพลงนี้ เอาเพลงอะไร
หนูอยากได้เพลงชูชา
สู้สู้ซ่าซ่าโอเคเอากัน
รีพร้อม รีพร้อม
พร้อมค่ะ
สู้สู้ซาซาถามสิสู้สู้ซาซาปาดังกา
ซูซูซาซาเอ้ยซูซาก่อนไม่ใช่เหรอ
สู้ซา
ซู ซา
สู
ซู
้
ซา
ซาสู้ซา
ซู สามครั้งทำไม
สู้สู้ซาซาปาดังกาปาดังกีสู้สู้สีสีปาดังคีปาดังกาสีม่วงสู้ซานักกีฬาแซกเซ็ง
ไอ
กองเชียร์เด้เด้เช็คซี่สู้ซา
เออ มาบ้านก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ติดลม ติดลมไหมกุย
กรรมการสามสิกรรมการเจ้าขาโปรดแม่ตาสีม่วงเราหน่อย สีม่วงของเรามีน้อย
เออ
สีม่วงเรามีน้อยโปรดแม่ตาน้อยนะคะกรรมการ
เออ เย้ยไอ้ไอ้ไอ้
ลงสนามสามสิลงสนามด้วยความสง่าแข่งขันเลือไก่เรามาเชียร์เอาชื่อเอาใจ
ติดลมจ้ะพี่น้องติดลม
ให้ใช่แรง
มันจะให้แข้งฮอดเที่ยงคืนอยู่
เรามาเสียบแรงจ้วยตัวใจ